สวัสดีค่ะโค้ชขวัญค่ะ ไอชรานใจแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอก มีข่าวดีมาแบ่งปันสำหรับคนที่มองหางานเสริม คนที่ต้องการหารายได้เพิ่มเติม คนที่วันนี้นะตอนนี้รายได้ไม่พอใจ ฟังค่ะ ฟัง ฟัง วันนี้มีข่าวดีมาแนะนำ เราจะมีรายได้กันแบบง่ายๆ กับแบบฟอร์มใหม่ล่าสุด ไอมอ ไอมอ คือแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของบริษัท เอ็กเซนฟอร์ไลค่ะ ไอมอ คือห้างสรรพสินค้าในมือถือ แต่มีสินค้ามากมายถึง 27 หมวดหมู่ เราจะมีรายได้จากการแชร์ลิงก์สินค้าถึง 15% ฟังไม่ผิดค่ะ วันนี้เรามีหน้าที่แชร์ลิงก์สินค้าไปให้เพื่อนๆใน Facebook เรามีรายได้จากการแชร์ลิงก์สินค้าถึง 15% วันนี้ลงทุนเพียงแค่ 820 บาทค่ะ คุณได้ไรมั่ง คุณได้สินค้าไป 5 รายการ สินค้านี้ที่คุณได้ไป คุณสามารถเอาไปขายต่อได้กำไรถึง 50 ถึง 100% แล้วคุณยังได้เป็นหุ้นส่วนกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ คือคุณได้เป็นหุ้นส่วนกับแอปไอมอ ได้ มีรายได้จากการแชร์ลิงก์สินค้าถึง 15% วันนี้ ถ้าคุณไม่เอาคุณพลาดมากๆค่ะ เราจะมีรายได้กันแบบง่ายๆ เราไม่ต้อง ไปเจอลูกค้า เราไม่ต้องไปคุย เราไม่ต้องไปอ้อ ไม่ต้องไปตื้อ วันนี้เราทำงานประจำ เราก็มีรายได้เสริมแบบง่ายๆ โดยที่ไม่กระทบกับงานประจำ วันนี้เอเซนฟอร์ไลจัดให้คุณแล้วค่ะ อยู่ที่คุณว่าจะรับหรือไม่ วันนี้เราจะมีรายได้กันแบบง่ายๆ กับแบบฟอร์มใหม่ล่าสุดคือไอมอ ไอมอ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบขาย คนที่ทำงานประจำ คนที่บอกว่าไม่มีเวลาว่าง วันนี้ แอปพลิเคชันตัวนี้ทำให้คุณมีรายได้ง่ายๆกับมือถือเครื่องเดียว เอาไม่เอาอยู่ที่คุณนะคะ ใครสนใจยังไงก็ทักทายมาพูดคุยกันได้ค่ะ โค้ชขวัญพร้อมให้รายละเอียด ให้ข้อมูลเพิ่มเติม และพร้อมดูแลทีมงานทุกคนที่เข้ามาในสายงานค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ